นี่สวัสดีครับมื้อนี้สิมาปรับนะครับ พื้นที่นะครับ เพื่อสิปลูกผักหวานป่านะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้รุ่นปลูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ปลูกทิ้งไว้นะครับ ต้นบ่ค่อยใหญ่สิเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกเสริมนะครับ ปลูกก่อนปีที่เกิดโควิดนะครับ ปีหกสามบ่ได้ปลูกนะครับ เว้นไว้ปีหนึ่งนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มาปลูกเสริมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ก่อนสิเป็นป่าหญ้าคานะครับ ตรงนี้ ปลูกชะอมทิ้งไว้ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นชะอมรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ผักหวานป่าเกือบสองปีแล้วนะครับ ต้นเจริญเติบโตอยู่ครับ แต่ว่าซีซ่านิดนึงนะครับ ครับ นี่เตรียมพื้นที่นะครับ เอาหญ้าคาออกนะครับ เพื่อสิเอาเมล็ดผักหวานมาหยอดนะครับ นี่ครับ นี่คนสวนนะครับ จ้างมาจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ <laughs> คนสวนทางหญ้าครับ จ้างแพงนะครับ คนสวนคนนี้ นี่ครับ ผักหวานกับหญ้านี่ก็ขึ้น ขึ้นน้ำกันเลยนะครับ งามพอๆกันเลยนะครับ ครับ นี่ผักขะชะอมก็เริ่มแตกยอดนะครับ อันนี้ช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ น้ำปีนี้ดีมากเลยนะครับ ฝนตกพายุเข้านะครับ เต็มทงเต็มท่าหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ห้วยนะครับ น้ำในห้วยก็เต็มนะครับ นี่จะเป็นไม้ไผ่นะครับ เตรียมเฮ็ดอุโมงค์ไม้เลื่อยนะครับ เป็นซุ้ม ซุ้มไม้เลื่อย
อิหยัง ต้นหยัง
นี่ครับ
เด้อนั่นถือมา
มาแล้วครับ ขอแล้วไว้มือก้อนนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งของดีนะครับ
ปลูกบงไดเอาอย่างแก้วไว้แน่น้ำตาล
นี่ครับ ต้นปอนะครับ ตรงนี้ก็อีเริ่มพัฒนานะครับ ให้มันใหญ่ ขึ้นนะครับ เพื่อที่ได้ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ใบใหญ่พันพันธุ์บ้านหมอก็มีนะครับ เอามาลงทิ้งไว้ แต่ว่า สองปีที่แล้วเอาพันธุ์บ้านหมอมาประมาณ ห้าสิบหกสิบเม็ดนะครับ มาหยอดคาๆกันไว้นะครับ พันธุ์ภาคเหนือ กาญจนบุรีก็อีร้อยละแปดสิบเลยนะครับ ส่วนนี้ มาปรับพื้นที่นะครับ เอาหญ้าออกนะครับ นี่ปลูกกล้วยทิ้งไว้นะครับ กล้วย ริมห้วย มีต้นยูคานะครับ ยูคาใหญ่ อันนั้นส่วน ที่ปลูกได้ผลผลิตแล้วนะครับ เก็บขายก็ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ใหญ่นะครับใหญ่อยู่แต่ว่าอาจอีช้านิดนึงนะครับเพราะดินตรงนี้เป็นดินแข็งนะครับ ใส่เหล็กนะครับ เวลาปลูก เหล็กยาวประมาณ สามสิบเซนครับ ใส่ค้อนตะปูตอกเหล็กลงดินเป็นรูแล้วก็เอาเม็ดผักหวานหยอดนะครับ ตรงนี้สิแข็งมาก และที่สำคัญสิมีไม้ยูคานะครับ แต่ว่าก็ใหญ่แต่ว่าอีช้านิดนึง อันนี้ใต้ต้นยูคานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ หยอดเมล็ดทิ้งไว้นะครับ ขึ้นอยู่ครับ ก็เริ่มเจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ใต้ต้นยูคาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใต้ต้นยูคานะครับ แต่ว่าต้นแคบ่ใหญ่นะครับ ต้นแค สูงประมาณเอวได้นะครับ นี่ต้น ต้นขนุน ต้นสะเดา นี่ต้นยังไงเธอ ต้นลิ้นจี่ป่ะ หรือองุ่นหรือไอ้ไอ้อะไรนะ อ๋อลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่นะครับ คล้ายๆต้นละมุดเลยนะ เดี๋ยวตรงนี้สิปรับปรับหมดเลยนะครับ ปรับเพื่อหยอดเมล็ด เพิ่ม เสริมกองทัพนะครับ รุ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เริ่มปลูกแล้วนะครับ ปลูกถึงคูที่เป็นตรง ตรงเว้าเข้าไปตรง ตรงนี้ครับ ปลูกไปถึงนั่นแล้วนะครับ ปลูกประมาณหมดเมล็ดไปประมาณ สองถาดก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าเมล็ดแล้วนะครับ หยอดหลุมแล้วประมาณ สี่ห้า เม็ดนะครับ หยอดกันแบบกันพลาดกันบ่ขึ้นนะครับ อุโมงค์เฮ็ดหม้องใดน่ะ พุ่นบ่
ทางนี้มันก็สิบ่บังคลองบ่
พุ่นวะ พุ่นอ่ะ
ทางพุ่น
บ่ฟังพุ่นเพิ่นเฮ็ดไอ้ห้วยอยู่ชลประทานอยู่ มีต้นตะขบใหญ่ก็มีนะครับ นี่สิเป็นกอไผ่
โอ้พากันมานาก็บ่เอาหญ้าออกเนาะมาเก็บแต่ผลผลิตเนาะแต่ละคน
นี่ ตอนกิ่ง <laughs> เก็บยอดเข้าบ้านอย่างเดียวเลยเด้อ
เก็บยอดเข้าบ้านเก็บยอดถึงบ้านเพื่อทางหญ้าทางค้าด้วยวะ
อืม <laughs>
ไฟไฟเก็บ
ฝ่ายฝ่ายเก็บผลผลิตมันวะมีหลายฝ่ายเนาะ
ไปก็ ไปไข่ ไปตามตลาดเด้อ
เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ตอนกิ่ง ตอนกิ่งชะอมไว้ปลูกขยายพันธุ์นะครับ ก็เริ่มลง อันนี้ก็ตอนกิ่งเองหมดเลยนะครับ ปีนี้บ่ได้ซื้อ กิ่งแล้วแล้วนะครับ ก็สิซื้อแต่เฉพาะเมล็ดพันธุ์เข้ามาเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ ต้นพันธุ์ของเจ้าของก็เริ่มออกเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหมู่ที่หยอดไว้ นี่ครับ อันนี้หยอด หยอดทิ้งไว้นะครับ หยอดมื้อนี้เลยนะครับนี่ครับ เม็ดหยอดใต้โคนชะอมเลย นี่ครับ ปลูกชะอมทิ้งไว้ประมาณ สองอาทิตย์ได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ถ้าดำนาเสร็จก็หาปลาพวกปลา ตะเพียนนะครับ ปลานิลนะครับ ปลานวลจันทร์นะครับ มาปล่อยนะครับ สิเฮ็ดนาดำนะครับ ตกกล้าไว้แล้ว โอเคครับ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ